สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ผมมีมีดแรมโบ้ด้ามประกบนะครับหรือว่าด้าม full tang นะครับ มาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับชุดนี้มีอยู่ห้าเล่มนะครับผม ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบครับเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันครับ เป็นงานตีทิ้งผิวไฟนะครับคือขาวครึ่งใบดำครึ่งใบนะครับแล้วก็ส่วนด้ามที่เพื่อนๆเห็นนะครับเป็นไม้พยุงนะครับไม้มงคลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเล่มที่หนึ่งนะครับราคานะครับราคาเล่มละนะครับเล่มละ หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เล่มที่หนึ่งจะสั้นที่สุดนะครับสั้นกว่าเพื่อน ส่วนตัวผมจะชอบประมาณนี้นะครับถ้ายาวเกินไปมันจะหนักนะครับ วัดจากคมด้านล่างนะครับมาจนถึงปลายมีดนะครับความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ นิ้วนะครับ ความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดสี่ นิ้วนะครับ สันจะอยู่ที่หกมิลนะครับผม นี่ครับสันตรงเดะครับ เดี๋ยวให้ดูมุมนี้ครับ นี่ครับสันตรงเดะเลยนะครับ อ่านะครับ ปาดผิวด้านขวา ปาดผิวด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ด้ามครับด้ามนี้บอกไว้ก่อนว่าทุกเล่มลายสวยมากๆนะครับ แต่ละเล่ม จะสวยแบบ ไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยครับดูลายด้ามนี้ครับ อีกด้านครับ นี่ครับเนื้อเนื้อไม้นี่คือเกลี้ยงเลยนะครับ ฝังหมุดอยู่ทั้งหมดห้าจุดนะครับ เป็นหมุด ทองเหลืองนะครับขนาด หนึ่งจุดเก้า มิลสามจุดนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วก็หมุดโมเสสหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็รูร้อยเชือกนะครับ นี่ครับราคานี้ถูกมากนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับน่าสะสมน่าใช้นะครับน้ำหนักก็กำลังพอดีนะครับ ให้เราไปทำเองก็สวยไม่เท่าแบบนี้แหละครับ นี่ครับ ถ้าชอบขอให้จัดเลยครับ ถ้าพลาดแล้วจะเสียดายนะครับเพราะมีอยู่แค่ห้าเล่มนะครับชุดนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ เล่มต่อไปก็จะยาวขึ้นมาหน่อยนะครับเล่มที่สองนะครับ ความยาวนะครับอยู่ที่ สิบสองจุดสอง นิ้วนะครับผม ความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดสี่ นะครับ สันจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า มิลเกือบเกือบหกมิลนะครับ ปาดผิวด้านซ้ายนะครับสวยงามมากครับผิวไม่มีเลอะนะครับ ปาดผิวด้านขวา นะครับเราปาดผิวด้วยเครื่อง เค เอ็ม จี นะครับเนี่ยครับดู เนื้อไม้ครับดูลายครับ โคตรสวยครับเนี่ยครับ เหมือนกับเราเอาสีไปวาดเลยครับเนี่ยครับ สวยจริงๆนะครับ เนี่ยครับ เป็นศิลปะแขนงหนึ่งเลยนะครับด้ามไม้นะครับ เป็นเสน่ห์ของ ด้ามประกบนะครับ นี่ครับสวยจริงๆครับ ก็ราคาเท่ากันครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ เล่มที่สามก็จะยาวขึ้นมานะครับ เดี๋ยวนะครับจะเท่ากันนะครับความเล่มที่สามอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดสี่ นะครับ เกือบเกือบ สองจุดห้า นะครับ เกือบเกือบเลยนะครับ สันจะอยู่ที่ หก มิลนะครับ ปาดผิวด้านซ้ายครับ ปาดผิวด้านขวาครับ ด้ามครับ สวยมากนะครับ สีแดงเพลิงนะครับ อีกด้านครับ โอ้สวยจริงๆครับ สีแดงเพลิง เล่มที่สาม เล่มต่อไปครับเล่มที่สี่ครับ เล่มที่สี่นี่ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบสองจุดแปด นะครับ ความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดสี่ ครับ สันอยู่ที่ หก มิลครับ นี่ปาดผิวด้านขวา ปาดผิวด้านซ้าย ดูด้ามครับไฮไลท์เล่มนี้ครับ นี่ครับด้าม โคตรครับโคตรโคตรเลยครับสวยโคตรโคตรนะครับ ดูอีกด้านนะครับดูอีกด้านนะครับนี่นะครับ ลวดลายอย่างกับเอาสีเขาวาดไว้เลยนะครับ สวยจริงๆนะครับ นี่ สวยมากนะครับ ต่อไปเล่มสุดท้ายครับเล่มที่ห้าครับ เล่มที่ห้า ความยาวอยู่ที่ สิบสองจุดแปด นะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า โอ้ตัวนี้กว้างสุดนะครับ สองจุดห้า สันอยู่ที่ หก มิลครับ ปาดผิวด้านซ้าย ปาดผิวด้านขวา ด้ามครับ สวยมาก อีกด้านครับ เอาละครับ ชุดนี้มีอยู่แค่ห้าเล่มนะครับ ราคาเล่มละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ โอเคครับวันนี้ขอจบการรีวิวมีดแลมโบ้ด้ามประกบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ